มากเลย ครับ อืมปอน เฮ้ยเอาว่ะเนี่ย คนเนื้อมนุษย์จัด เอาจ้ว ใส่ไปแล้ว
เลาะ
เออ เอาไป
คุณศักดิ์
ครับ
ไปขอห้องไปขอกุญแจห้องพระน้ำแม่แดงมาดู แม่สมศรี
เออ ครูศักดิ์ชัยบอกให้มาเอากุญแจห้องพระครับ
ห้องอะไรนะ
ห้องพระครับ
อยู่กับตาบุญยังวะตาบุญเอาไปเปิดให้ครูวชิรวุฒิวันนั้นนะบอกหน่อยว่าถ้าเห็นตาบุญแล้วจะเอาให้
ครับ ครับ จุกตะบุญครับกุญแจ เนี่ยครับ
เห็นไหม
อัน ยุกตะบุญครับกุญแจยุกตะบุญ
อ๋อตะบุญไปใช้บัดนี้
จักครับ
ก็เอาลูกพี่เจ้าไหมเจ้า
เอื้อนอยู่ว่า ห้องมันอยู่ไหน ครับขอกุญแจห้องพละในหัวหน้าเอออยู่ทางไหนอยู่มุมไหนของตึก เอากุญแจเข้ามาให้แหน่เขาจะใช้อุปกรณ์สิจัดงานคริสต์มาสมื้ออื่นนะ ห้องพละห้องพละห้องครูแดงนะนะเราเอากุญแจไว้นำเจ้าเราก็แม่นบอก
เอ้า
ฮะ เอาให้คืนแล้วบ่ เออเอาสิ โอ้เออเออเออ โอ้ เป็นอะไรภูมิศักดิ์
ครับจะครับ
โอ้ ก็เลี้ยวเท่านั้นแล้ว ห้อง ห้องโน้นเขา มันมีไม้ไผ่อยู่นี่นะพ่อให้เขาเอามาเก็บเลย
ครับ
พี่นม
จะได้ไกล
พี่นม
ครับผม
มีมีดมีพระพอได้ตัดไม้ไหม
บ้านผู้บ่าวบุคคลนี่อย่างนี้ล่ะมีแต่มีดพกประจำตัวประจำกายลูกเสือเลยไม่อย่างนี้เลย
โอ้ มันก็จะบ่ได้ฟันหยังแล้วบ่พกไว้
โอ้ยใช้อันของ นักการจะบ่มีค่าคือบ่เห็นเขาฟันมัน
การมีบ่อยู่จักคน
เอา
คุณต้องไปสร้างก่อนคุณต้องว่าจะไปไหน
บ้านได้แบบบ่มีอะไรเอาเข้าไปบ่เอามาคืนมันก็หายไอ้ก็เลยบ่ซื้ออีกนะ
โทรศัพท์ใครนี่
โทรศัพท์ไอ้นี่ล่ะ
มันก็ทิ้งไปทั่วแท้
จะไม่ได้ลืมที่หนึ่งก็ได้ ออกมานั่งเล่นก็คอยลูกจะเอาไอ้โปรแกรมมาลง
คุณมีศักดิ์มามาคุณจะพาหาถ้าข่าวจะหาใส่ใส่
เอาไม้ไผ่ไปยังครับเนี่ย
เอ๊ะต้นคริสต์มาสนะ
อ๋อครับไม่อันอยู่ข้างในมันอันใหญ่โพดบ่
มันใหญ่มันมีมีดเหลาอ่ะนะหนู
อ๋อครับ
มันนี่พ่อ มีดขาดมันจะได้เกียรติมากจะพุด มีดโลอาหารเป็นหัวมีด
<chuckles> ครับ
โอ้ย ต้องคือคุณสักเอ้ย
ครับ
ออกหัวผู้ออมนี่ดิ พอได้บ่ ตัวนั้นไม้อะไรคุณศักดิ์ใช่ไม้ไผ่ไหมใช่ไม้อะไร
ครับ
ใช่ไม้ท่อนธรรมดาไหม
ธรรมดาครับ โอ้ เดี๋ยวลงหลุม
วันนี้ไม่มีหนูบอก ดูดีกว่า
ครับ
โอ้มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
อุ้ย
เอาตัวนี้ตัวนี้ครับ
ครับ
ไป นี่ผู้อ้อมมาตัวนี้
เฮ้ไปแล้ว
เนาะเรียกเอา
ครับ ไม่ต้องจับ นี่ดูเงา ดูเงา ดูเงาสักก่อน ไม่ต้องจับ